การเล่าเรื่องเนี่ยดีมากนะคะปมปัญหามีเพียงปมเดียวคือตัวเจนนิเฟอร์เองนั่นแหละ ที่เล่าแบบไล่ระดับจากต้นไปสู่ปลาย แล้วก็แทรกองค์ประกอบด้านปัญหาอื่นๆมาให้เธอเรียนรู้ และก็เข้าใจ การเปิดตัวตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็การเล่นกับฮัก มันก็เลยกลายเป็นเหมือน Love at First Sight อะค่ะ คือเปิดตัวดีปุ๊บเราก็หลงรักชีฮักไปเลย ยิ่งไปผิดหวังกับมิสมาเวลอยู่ด้วยอะที่กัมมาลามาค่ะ พอเปิดแบบตอนนี้ก็ได้ในตอนแรกเนี่ยก็เรียกว่าเอาใจสาวกมาเวลไปเลยอะค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมารีวิว She-Hulk Series บน Disney Plus 2022 จ้า ขอใช้ชื่อหัวข้อนะคะว่าเหมือนไม่มีอะไร แต่ดันมี รีวิว She-Hulk Disney Plus 2022
Wow! Jesus, what the hell, man?
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทิศทางนะคะของการสร้างหนังจากเรื่องราวของ Super hero ในค่าย Marvel นะคะ โดยการนำเสนอ She-Hulk ซึ่ง She-Hulk เนี่ยคือฮักที่เป็นแบบผู้หญิง ถ้าดูจากชื่อแล้วก็นึกภาพนะคะ มันก็ควรอาจจะแบบล้างผลาญ ต่อยเตะอะไรแบบ อัดแหลกอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าเปล่านะคะ มันคือ comedy ที่อมยิ้มได้ในทุกๆตอนค่ะ ชีฮักฉบับนี้นะคะ ก็เล่าเรื่องได้เรียบง่ายเป็นตอนๆแบบจบต่อตอนก็ได้ ดูต่อเนื่องก็ดี โดยยึดติดกิมมิคหลัก2อย่างนะคะ นั่นก็คือความเป็น Super hero ของชีฮัก ความพยายามเป็นคนในอาชีพทนายความของเจนนิเฟอร์ เนื้อหาหลักนะคะก็คือการหาความ balance ในชีวิตของมนุษย์ กับการเป็น Super hero ค่ะ ลักษณะการเล่าและการดำเนินเรื่องนะคะ มีความเหมือนซีรีส์ Ally McBeal ในปี 1997 มากๆค่ะ เพียงแต่เติมความเป็นชีฮักลงไป แล้วก็เหล่าตัวละครใน Marvel ลงไปอะค่ะ แทบทุกตอนเลยนะคะ เช่น Hulk Abomination Wong Daredevil หรือแม้กระทั่ง Kevin Feige ค่ะ มันเหมือนซีรีส์ที่มันดูแบบโล่งๆแล้วไม่มีอะไรนะ แต่ข้างในอะ ไม่มีอะไรมันก็มีอ่ะ มันเต็มไปด้วยลูกเล่นของการเล่าเรื่อง มาแบบตรงจังหวะ และการปรับลุคตัวละครให้ดูเข้ากันแบบน่าแปลกใจ ที่มีความคงเดิมอยู่นะ แต่ก็เป็นตลกตบหัวได้เกือบหมดทุกคนค่ะ แถมการนำเอาความสามารถ Break the Fourth Wall ก็คือการข้ามกำแพงเนี่ยมาคุยกับคนดูได้ด้วยค่ะ ซึ่งความสามารถตรงนี้ในหมู่ Super hero ทั้งหมดของจักรวาลมาเวลเนี่ยมีเพียง 2 คนเท่านั้นนะคะ ที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวละครสมมุติที่มีคนคอยดูอยู่ ซึ่งก็คือ Deadpool แล้วก็ She-Hulk นี่แหละค่ะ เอาจริงๆนะคะ มุก Break the Fourth Wall เนี้ย She-Hulk เนี่ยทำได้ดีกว่า Deadpool ซะอีกนะคะ การเล่าเรื่องเนี่ยดีมากนะคะ ปมปัญหามีเพียงปมเดียวคือตัวเจนนิเฟอร์เองนั่นแหละ ที่เล่าแบบไล่ระดับจากต้นไปสู่ปลาย แล้วก็แทรกองค์ประกอบด้านปัญหาอื่นๆมาให้เธอเรียนรู้ และก็เข้าใจ การเปิดตัวตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็การเล่นกับฮัก
He doesn't mean that.
มันก็เลยกลายเป็นเหมือน Love at First Sight อะค่ะ คือเปิดตัวดีปุ๊บ เราก็หลงรักชีฮักไปเลย ยิ่งไปผิดหวังกับมิสมาเวลอยู่ด้วยอะที่กัมมาลามาค่ะ พอเปิดแบบตอนนี้ก็ได้ในตอนแรกเนี่ยก็เรียกว่าเอาใจสาวกมาเวลไปเลยอะค่ะ ระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นต่างๆมากมายใส่มาพออมยิ้ม และที่เราชอบอีกอย่างนะคะ ก็คือการที่เขาเติมเรื่องราวของ Abomination ค่ะ กลายเป็นว่ามันก็น่ารักแล้วก็น่าสนใจไปพร้อมๆกันนะ ในตอนสุดท้ายเนี่ยที่เด็ดนะคะ นอกจากมีมุกเปิดเรื่องหนังย้อนยุคเลียนแบบแบบหนังฮักในชุดแรกในปี 1978 แล้วค่ะ เจนนิเฟอร์ก็เป็นเหมือนตัวแทนของ Marvel ที่มาอวยตัวเองดื้อๆค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนของชาว Marvel ไปยิงคำถามที่แฟนๆ อยากรู้ใส่เควินไฟกี้ผู้ดูแลโดยตรงนะคะ เรียกว่าแฟน Marvel เนี่ยก็ต้องนั่งตัวงออมยิ้มอย่างแน่นอนในฉากแบบนี้นะคะ X-Men จะมาเมื่อไหร่ อย่างเงี้ยเจนนิเฟอร์ถาม นั่นดิ X-Men จะมาเมื่อไหร่
More and more eccentric superhumans are coming out of the woodwork.
ความเป็นซีรีส์นะ คะ ที่เหมือนไม่มีอะไรนะ แต่มันก็กลับมีอะไรอะค่ะ มากมายเต็มไปหมดเลย ก็เลยทำให้ชีฮักเนี่ยดูมันก็
We're going to launch a division for them, and I want the She-Hulk to be the face of it.
ดูเพลิน ตาเบาใจแล้วก็หลงรักเจนนิเฟอร์เอาแบบง่ายๆค่ะ
Jennifer Lawrence.
แม้ในเรื่องเหมือนจะไม่ค่อยมีหนุ่มคนไหนอยากได้เขาก็ตามนะคะ
Namaste.
แต่ชีฮักเนี่ยก็กลับฮอตมากๆค่ะ ความสนุกนะก็ให้10เต็ม10อ่ะก็คือมียิ้มมีขำมีการนำเสนอใหม่ๆอยู่ตลอด ส่วนเนื้อหาเนี่ยก็ให้9เต็ม10นะคะ คือหนังเนี่ยเอาชีฮักมาขายเป็นจุดหลักอ่ะ แต่จะเล่าถึงความเป็นผู้หญิงธรรมดาของเจนนิเฟอร์ซะมากกว่า การเล่าเรื่องเนี่ยให้10เต็ม10นะคะ เพราะว่าเขาเล่าเรื่องค่อนข้างดี เรียบง่ายเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่ว่ามุกตลกมันตรงจังหวะพอดีค่ะ ส่วนภาพนะคะก็ให้8เต็ม10ค่ะ เพราะว่ามันก็ธรรมดามากๆอ่ะ เอฟเฟกต์ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไร ก็ดูเรียบๆเหมือนซีรีส์ comedy ธรรมดา ส่วนอื่นๆจะให้10เต็ม10นะคะ ก็คือไอเดียดี การนำเสนอชีฮักดี ลูกเล่นต่อตอนดี โดยรวมนะคะก็ให้ 9 เต็ม 10 นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่เปิดตัวละครใหม่ๆได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็น่าติดตามว่าจะมีซีซั่น 2 หรือไม่ หรือจะมีหนังใหญ่เป็นของตัวเองหรือเปล่า เหมือนที่เจนนิเฟอร์ถามไฟกี้หรือเปล่านั่นเองนะคะ
I'm not proud of this.
ทีนี้เราจะมาดูเรื่องบทวิเคราะห์เจนนิเฟอร์วอเตอร์กันค่ะ คือเจนนิเฟอร์เนี่ยเขาเป็นเหมือนตัวแทนผู้หญิงสมัยใหม่อะค่ะที่มีแต่ความธรรมดา คือเรียกได้ว่าในด้านความรักเนี่ยเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จ การงานก็ไม่ได้ก้าวหน้าค่ะ แต่เธอก็เหมือนเป็นผู้หญิงเหมือนทุกๆคนที่อยากจะสวย อยากจะมีคนสนใจ แล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จในทางการทำงานของเธอค่ะ แต่เธอก็ไม่ ในส่วนความต้องการของเจนนิเฟอร์เนี่ยจะสะท้อนได้จากห้องนอนในตอนจบที่โปสเตอร์ในห้องนะคะไม่ว่าจะเป็น Legally Blonde หนังที่เล่าถึงทนายสาวสุดฮอต แล้วก็ เอลินโบโควิช หนังที่เล่าถึงทนายเก่ง แล้วก็ใช้แบบทักษะวิชาชีพเข้าต่อสู้ แล้วก็ตำแหน่งการแปะโปสเตอร์เนี่ยก็สะท้อนความต้องการเหมือนกันนะคะ Legally Blonde เนี่ยก็จะอยู่ที่หน้าประตู มันก็คือเหมือนสิ่งที่เธอพยายามจะเป็นอะเพราะว่าทุกครั้งเวลาที่ออกจากห้องอะเธอจะเห็นมันไง แล้วก็เอลินที่อยู่ข้างเตียงนอนก็คือปฏิฐานที่อยากจะไปให้ถึงจุดนั้น ส่วนนี้มันคือภาพสะท้อนของผู้หญิงธรรมดาที่ชื่อเจนนิเฟอร์วอเตอร์ค่ะ จนกระทั่งเธอเนี่ยกลายเป็นชีฮักเนาะ ทั้งความฮอตและความสำเร็จเนี่ยมันก็เลยเทเข้ามานะคะ ในส่วนนี้ก็สะท้อนวัฒนธรรมสมัยใหม่ที่มองแค่เปลือกของผู้หญิงนั่นแหละ โดยตัดสินใจจากความหลงไหลในเรือนร่างในภาพที่เห็น แล้วก็มากกว่าภาพเป็นจริง คือเจนนิเฟอร์เนี่ยก็คือผู้หญิงธรรมดาแต่ชีฮักเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามมากกว่าค่ะ ทั้งที่เนื้อแท้แล้วนั้นเนี่ยมันก็คือผู้หญิงคนเดิมที่มีจิตใจเหมือนกัน อย่างที่เราเห็นว่าในโซเชียลเนี่ยก็ลองลงรูปหน้าสด กับลองรูปผ่านแอปดูนะ ความฮอตมันก็จะต่างกันทันทีนั่นแหละ ชีฮักก็เหมือนกันนะคะ เนื้อแท้เธอก็คือต้องการคนที่รักเธอที่เป็นเธอมากกว่าที่เธอจะเป็นชีฮักนั่นเอง ในทางสังคมก็เช่นกันนะคะ เจนนิเฟอร์เนี่ยไม่ได้เป็นทนายที่โดดเด่น ต่อเมื่อเธอเนี่ยเป็นชีฮัก เธอก็ถูกเรียกไปอยู่สำนักงาน ทนายความชื่อดังเลย ด้วยเหตุผลที่ว่าเธอเนี่ยเป็นชีฮัก จะเอาความเป็นชีฮักมาขายไง ในส่วนนี้ก็สะท้อนสังคมปัจจุบันเช่นกันนะคะ ว่าหลายบริษัทเนี่ยเขาก็จะเลือกมองที่หน้าตา มากกว่าความสามารถ หรือเลือกที่จะดูว่าคนที่จะเข้ามาส่งเสริมผลประโยชน์ให้บริษัทเนี่ยได้แค่ไหนนั่นเอง ส่วนความแข็งแกร่งของเจนนิเฟอร์ก็คือไม่ใช่บึกบึนเป็นชีฮักค่ะ แต่เธอก็เลือกที่จะปรับตัวแล้วก็จูนตัวเองให้อยู่ตรงกลางในระหว่างความเป็นชีฮักแล้วก็เป็นเจนนิเฟอร์ได้ ส่วนนี้ก็ต้องชมแก๊งบำบัดจิตของ Abomination นะ คือเธอก็เลือกที่จะใช้ความร่าเริงกลบปมปัญหาในใจ ซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยก็เป็นการกระทำอีกหนึ่งกลไกทางจิตนะคะที่จะใช้ปกป้องตัวเอง เมื่อคนโดยปกติที่มีเรื่องไม่สบายใจหรือมีปัญหา นอกจากนี้นะคะในซีรีส์ก็ยังสะท้อนอีกว่าสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยโกรธที่สุดก็คือการเล่นกับความไว้ใจนั่นเอง อย่างตอนที่ถูกเปิดคลิปชีฮักเนี่ยก็จะคลั่งมากนะคะ ซึ่งเป็นตอนเดียวในซีรีส์ที่เธอคลั่ง ความไว้ใจก็คือส่วนที่บอบบางที่สุดของผู้หญิงนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีเกราะของตัวเองสูงมาก กว่าจะให้ความไว้ใจกับใครได้สักคนเนี่ย ใครคนนั้นต้องรู้ว่ามันสำคัญค่ะ ซึ่งถ้าผู้ชายคนไหนหรือใครก็ตามเนี่ยเล่นกับส่วนนี้บอกได้เลยว่าอันตรายมากๆนะคะ เรามาดูเกร็ดความรู้เพิ่มเติมกันค่ะ ชีฮักหรือเจนนิเฟอร์วอลเตอร์นะคะ เธอเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับบรูซแบนเนอร์แล้วก็มีอาชีพทนายความ ความแข็งแกร่งในฐานะฮักเนี่ยชีฮักไม่ได้แข็งแกร่งเท่าฮักค่ะ แต่เธอมีสติสัมปชัญญะทำให้มีความฉลาดและก็เข้าใจในสถานการณ์มากกว่า ปรากฏตัวครั้งแรกนะคะใน comic Savage She-Hulk 1979 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าแล้วก็ขอลาไป ก่อนครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืม
In high school who was way cooler than you were, attractive,
ติดตามกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
got all the attention from everyone.
สวัสดีค่ะ
Hello.
I think I'm jealous. Is that what I'm feeling?